เที่ยงทันข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยนะผมในช่วงเที่ยงวันนี้กันดีกว่านะฮะ ว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในเที่ยงวันนี้ แข้งยอดเยี่ยมยังไม่พอลูกไฟธีราทรติดประตูยอดเยี่ยมจากอลิอันซ์ โดยงานนี้นะผม เดอะ เอ เอฟ ซี ดอท คอม นะฮะประกาศผลลูกยิงยอดเยี่ยมโดยธีราทรบุญมาทันของทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเป็นผู้ชนะลูกยิงประจำสัปดาห์ที่อลิอันซ์นำเสนอในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบ โดยมีแฟนบอลโหวตให้ถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน โดยลูกยิงประตูสุดสวยของแบ็กซ้ายชาวไทยเกิดขึ้นในช่วงนัดที่ช่วยทีมนั้นเอาชนะชุนบุกฮุนไดมอเตอร์จากทางเกาหลีใต้ไป สี่ต่อหนึ่ง โดยเกิดขึ้นในนาทีที่ สิบหก นะฮะของการแข่งขันที่เจ้าตัวนั้นกดด้วยซ้ายข้างที่เขาถนัดพาบอลเข้าไปซุกก้นตาข่ายได้อย่างสวยงาม โดยเอาชนะใจแฟนบอลไปถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แถมเอาชนะลูกยิงอันดับที่สองของเรนโต ออกุสโต ของปักกิ่งกัวอันไปแบบขาดลอยกันอีกด้วยครับ โอ้โหนะฮะ ถือว่างานนี้โกอุ้มของเราเนี่ยลงทุกนัดนะฮะ มีอะไร happy มาทุกนัดกันเลยทีเดียว ถือว่างานนี้ไม่ธรรมดาจริงแข้งเอเชียของเรา มีแนวโน้มจะไปเป็นแข้งโลกอย่างแน่นอนครับ โกอุ้มคนนี้ยังไงก็ฝากเชียร์เขากันด้วยกันแล้วกันนะฮะ ติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์โกอุ้มธีราทรบุญมาทันกันด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ แจกกระจายแล้ววันนี้เกม Captain Tsubasa Dream Team ใจดีมอบของรางวัลใหญ่ฉลอง สาม ปีทั่วโลกกันเลยทีเดียว โดยไม่ว่าคุณจะเคยหรือไม่เคยเล่นนะฮะ ก็คือแค่ล็อกอินเข้าสู่ระบบตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมานะฮะเป็นต้นไปสิ่งที่คุณจะได้รับทันทีก็คือไอเทมสุดพิเศษมากมาย ซึ่งจะช่วยปลดล็อกความสนุกขั้นสุดสำหรับการดวลฝีเท้าบนโลกเสมือนจริงนั่นเอง คุณอยากจะได้อะไรกันบ้างในเกม simulation นี้จากตำนานมังงะฟุตบอลอย่าง Captain Tsubasa Dream Team ถ้าไม่ใช่ไอเทมจะเป็นอย่าง Dream Ball ที่เอาไว้ใช้จ่ายหรือบอลดำระดับ เอส เอส อาร์ สำหรับเพิ่มทักษะขั้นสุด หรือถ้าอยากจะได้แข้งตัวเก่งนะครับ ก็มีแจกตั๋วกาชาปองเวอร์ชั่นเอ่อ Third Anniversary Celebration หลายแบบนะฮะ ซึ่งเป็นโบนัสจากการล็อกอินเข้าสู่ระบบตามจำนวนกับช่วงวันที่กำหนดเอาไว้ เพื่อเป็นของขวัญให้ผู้เล่นทุกคนมีสิทธิ์นั่นเองรวมถึงการเผยโฉมนักเตะตัวต่างชาติหน้าใหม่ ครั้งแรกก็คือโรเบโต คาร์ลอส และก็บรูโน่ มาตริก บังโก พ่วงมาด้วย และก็ริวันโดกับโจเซฟ กราดิออสของคาตาโรเนียที่จะมาพร้อมทักษะพิเศษและท่าไม้ตายระดับเลเวล สิบ กันเลยทีเดียว แล้วเมื่อผู้เล่นทำผลงานได้ดี พวกเขาเนี่ยจะมอบของขวัญพิเศษให้อีกนะฮะ หลังเสร็จสิ้นภารกิจหรือ mission เรียกได้ว่าเอาใจสาวกสุดเหวี่ยงสำหรับทั้งผู้เล่นหน้าใหม่และหน้าเก่า เพื่อให้มันไปกับการแข่งขันได้แบบเต็มที่ แต่ความพิเศษก็คือไม่ได้มีความสามารถพิเศษเหล่านี้เท่านั้น แต่ยังมีความพิเศษอีกมากมาย ที่กำลังรอให้คุณอยู่จากแคมเปญใหญ่ เพื่อฉลองครบการเปิดตัว สาม ปีทั่วโลกนี้ของเกมสุดฮอตสุดฮิตอย่าง Captain Tsubasa Dream Team นั่นเอง เอาเป็นว่าอย่าพลาดกันแล้วกันนะฮะสำหรับงานจัดเต็มแจกใหญ่แบบนี้ สะดวกช่องทางไหนก็เข้าไปลุยกันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็เข้าไปที่ Facebook นะผม แล้วก็พิมพ์นะฮะ อ่า Tsubasa ดี ที ที เอช นะครับผม หรือว่าจะเป็น Apple ก็สามารถดาวน์โหลด แล้วก็ Google Play ก็สามารถดาวน์โหลดได้เช่นกันครับ ใครยังไม่ได้เริ่มนะฮะ หรือว่าใครที่เป็นแฟนทาง Tsubasa เนี่ยมาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ นะผม ต้องลองเล่นดูนะฮะ จะได้รู้ว่าเป็นยังไง ความมันของจริงนั้น จะมันกว่าเกมตลับมากมายแค่ไหน ต้องลองลุ้นดูกันละกัน เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ทีมแกร่งออสเตรเลียเสมอกับทางเชียงราย ชนะโซลแต่รอบน็อกเอาท์โดนถล่มยับเยิน โดยกันนี้ในวันที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมานะฮะ อุลซานฮุนไดทีมแกร่งจากเกาหลีใต้ ลงสนามพบกับทางเมลเบิร์นวิกตอรี่ทีมดังจากเอลีกจากออสเตรเลีย ในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบ รอบ หก ทีมสุดท้าย ซึ่งเมลเบิร์นวิกตอรี่ สองนัดหลังสุดเนี่ยเสมอกับทางสิงห์เชียงรายเต็ดมา สองต่อสอง และก็เอาชนะ เอฟ ซี โซลเกาหลีใต้ไป สองต่อหนึ่ง โดยอุลซานฮุนไดมาได้ประตูในครึ่งหลัง สาม ลูกรวดนะฮะ จากจอห์นเซ่น และก็ดูแจวอน ก่อนจบเกม อุลซานฮุนไดของเกาหลีใต้ไล่ถล่มเอาชนะเมลเบิร์นวิกตอรี่ไป สามต่อศูนย์ ส่งผลให้อุลซานฮุนไดทะลุเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายของ เอ ซี แอล เป็นทีมที่สองนั่นเอง ทางนี้อุลซานฮุนไดมอเตอร์ของเกาหลีใต้จะต้องพบกับทางปักกิ่งกัวอันของจีนนะฮะ ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ในวันที่ สิบ ธันวาคมที่ถึงนี้ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าผลการแข่งขันจะเป็นเช่นไรกันครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ มาริโออุทิศชัยเกมนี้ให้กับแม่บ้านประจำทีมที่เพิ่งเสียชีวิต โดยงานนี้ทางมาริโอยูรอฟสกี้นะครับกุนซือใหญ่ของทีม เอส ซี จี เมืองทอง ให้ความสำคัญกับทุกคนในทีม ลั่นขออุทิศชัยชนะในเกมนี้ให้กับทางป้าก้อย แม่บ้านประจำทีมที่เพิ่งเสียชีวิตไป พร้อมสู้ฮกลูกทีมสุดยอดเลย ที่สู้จนวินาทีสุดท้าย จนทีมคว้าชัยชนะสำเร็จนั่นเอง โดยกันที่ทางมาริโอยูรอฟสกี้กุนซือของทาง เอส ซี จี เมืองทอง เปิดเผยนะฮะ มาหลังพาทีมเอาชนะ บี จี ปทุมไป สองต่อหนึ่ง พร้อมผ่านเข้าสู่รอบหกทีมสุดท้าย ฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบ มาว่า ก่อนอื่นเลยนะ ต้องยกชัยชนะในเกมนี้ให้กับป้าต้อย ซึ่งเป็นแม่บ้านอาของเรา และดูแลพวกเรามานาน และป้าต้อยเนี่ยก็ได้จากพวกเราไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นความโศกเศร้าของสโมสร ทำให้ผมอยากจะอุทิศชัยชนะในครั้งนี้ให้กับป้าก้อยคนนี้ ในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นช่วงที่ยากลำบากนะฮะของพวกเรา เพราะต้องเจอกับทีมที่มีความแข็งแกร่งทั้งในเกมเยือนและเกมเหย้า อีกทั้งในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา มีผู้เล่นของเราบาดเจ็บเยอะทำให้ต้อง rotation ผู้เล่นกันเยอะนะฮะ และก็ต้องการแผนการเล่นตลอดเวลา เช่นซาดอร์คนนี้ที่ไม่ได้ซ้อมกับเรามาใน สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่กลับมาซ้อมได้ใน สองถึงสาม วันเท่านั้น แต่ก็สามารถลงสนามในเกมเกมนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสามารถทำผลงานได้ดีอีกด้วย ฉะนั้นมันพิสูจน์แล้วว่าลูกทีมทุกคนของผมจะสู้จนวินาทีสุดท้ายอย่างแน่นอน และก็ภูมิใจกับสิ่งที่ทำได้ในวันนี้ เป็นว่างานนี้มาริโอ ยูลอฟสกี้คนนี้ก็บอกเลยว่าเกมนี้ขออุทิศเกมนี้ให้แก่ป้าแม่บ้านประจำทีมก็แล้วกันและก็ถือว่าทุกคนนั้นทำได้ดี ทำจนสุดความสามารถจนวินาทีสุดท้ายจริงๆ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โค้ชโอ่งเผยยอมรับความพ่ายแพ้มุ่งเป้าไปลุ้นแชมป์ไทยลีกเต็มตัวก็แล้วกัน โดยงานนี้โค้ชโอ่งยอมรับความพ่ายแพ้แต่ก็ยังมองมุมดีนะฮะในการตกรอบ เอฟ เอ คัพก็น่าจะทำให้เรานั้นไปโฟกัสกับการเล่นลุ้นแชมป์ไทยลีกได้เต็มที่เชื่อแพ้เกมนี้ไม่มีผลกระทบเรื่องจิตใจอย่างแน่นอน เพราะมันคนละเรื่องกัน และก็ไม่คิดจะโทษกองหน้าที่ยิงไม่ได้นะครับ โดยกันที่ทางดุสิตเฉลิมแสนนายใหญ่ของทางบีจีปทุม เปิดเผยหลังเกมในการบุกมาแพ้กิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดไป หนึ่งต่อสอง ในช่วงต่อเวลาพิเศษหลังเสมอกันในเวลา หนึ่งต่อหนึ่ง ว่าเกมนี้ถือเป็นเกมที่สนุกนะฮะ สู้กันได้อย่างสมศักดิ์ศรี และต้องชื่นชมเมืองทองด้วยที่เด็กๆเขากล้าเล่นเป็นอย่างมากมาย ทั้งที่พวกเขาเนี่ยเพิ่งจะเล่นเกมกลางสัปดาห์มาด้วย ส่วนเราเองก็ต้องยอมรับมาว่าครึ่งแรกนั้นเราเฉื่อยไปเอง แต่ครึ่งหลังเรามีการปรับเกมมา ซึ่งในครึ่งหลังเนี่ยก็เล่นกันได้ดีขึ้น และเราก็มีช่วงเวลาที่ดี ที่สามารถขึงเกมไว้ได้ถึง สามสิบ นาที แต่สุดท้ายเราจบไม่ได้กันเอง และเราก็มีข้อผิดพลาดที่ไม่เสียบอลเอง กลางทางบ่อยมาก ทำให้โมเมนตัมทีมมันเปลี่ยนไป ซึ่งอาจจะทำให้เรานั้นเสียประตู และมันก็เกิดขึ้นจริงๆ ซึ่งเราต้องกลับไปแก้ไขกันต่อไปครับ ส่วนการแพ้เกมนี้คงจะไม่กระทบสภาพจิตใจนักเตะสักเท่าไหร่นัก มันคนละเรื่องกัน คงจะไม่เอาไปร่วมกันอยู่แล้ว เพราะจริงๆแล้วเนี่ย เราอยากจะ rotation ผู้เล่นด้วยซ้ำไป แต่ไม่ใช่ว่า เอ เอฟ คัพไม่สำคัญ แต่เราก็ไม่จำเป็นว่าอยากจะได้ถ้วยใบนี้เพิ่ม แต่ด้วยผลงานที่ผ่านมา เราจะใช้ผู้เล่นสำรอง เจ็ดถึงแปด คน มันก็ไม่ใช่เพราะว่าด้วยผลงานทีมที่ผ่านมา และความคาดหวังของแฟนบอล ทำให้เราต้องไปให้สุดนะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะฮะ ตกรอบก็รับได้ แต่ก็อยากจะมองในด้านดีของการตกรอบ เอฟ เอ คัพ อาจจะเป็นผลดีกับเราก็เป็นได้ ที่ได้ไปลุ้นแชมป์ไทยลีกแบบเต็มตัวกันด้วย และเรื่องจิตใจนักเตะทุกคนผ่านจุดนี้มาหมดแล้ว หลายคนมีประสบการณ์มาแล้ว ไม่ต้องเสียอะไรมากมาย แพ้ก็คือแพ้เท่านั้นเอง ส่วนเรื่องของการที่คิดว่าเรานั้นไม่มีกองหน้าที่เฉียบคม ผมไม่คิดอย่างนั้นเลย เพราะหากคิดแบบนั้นก็เท่ากับว่าเราดูถูกนักกีฬาที่เรามีอยู่ แต่เราต้องนึกถึงว่าในเกมอื่นเขาก็ทำได้นะ เราเลยไม่อยากจะให้มองแบบนั้น เพราะส่วนหนึ่งที่ บี จี ปทุมมาอยู่ตรงนี้ มันก็คือเครดิตของพวกเขา เราต้องให้เครดิตเขาด้วย โค้ชโอ่งคนนี้ได้กล่าวยาวไปหน่อยนะฮะ ก็ได้รู้กันนะผมว่างานนี้แพ้ก็คือแพ้ โค้ชโอ่งยอมรับความพ่ายแพ้ และมุ่งเป้าไปลุ้นแชมป์ไทยลีกเต็มตัวแล้วครับ งานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปในเลกที่สองนี้ว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ